ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้เรามาอยู่กับวิถีแห่งกิเลนนะ เออ หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือม้านิลมังกร เออ ผมจะเรียกม้านิลมังกรนั่นแหละ มา มา มีทุนสองหมื่นนะ สองหมื่นหนึ่ง สองหมื่นหนึ่ง เออ เบ็ดสามบาท รอบนี้จะมาดูนะฮะ เออ ในแค่สามบาทนะทุกคน ถ้าเพิ่มไปเป็นร้อยจะเป็นยังไงเนี่ย พูด พูดแล้วทำเลยนะ อย่า โอ้ยร้อยเดียวร้อยเดียวพวกร้อยเดียว พูดพร่ำทำเพลงเยอะไม่ได้ ไปกดไปที่ห้าสิบนะ อืม เดี๋ยวบอกว่าช่วงนี้เป็นแบบช่วงเวลาดีๆนะ เออ มาลองดูนะ เวลาดีๆ เออ ข่าววงในเขาบอกมา ใช่ข่าววงในเขาบอกมาเธอ เออ เธออีกแล้ว เธอ เธออะไรวะเนี่ย เออ ข่าววงในเขาบอกมานะทุกคน ในช่วงนี้มันแบบช่วงดีจัดจัดเออเนี่ยดู เออ ปั่นมาต้องพักใหญ่พักโตนะ ไม่เป็นพักใหญ่พักโตหรอก สิบไม้เอง อืม มา มา เอ้ยหรือว่าผมมาก่อนเวลาอีกแล้วว่าทุกคน ก็เป็นไปได้นะ เออ เนี่ย เราชอบมาก่อนเวลาตลอดเลย เธอ อ่าเขินจังเลยนะ แล้วสำหรับใครที่แบบว่า มีอยากอยากรู้ว่าผมมีกลุ่มลับหรืออะไร แต่คอมเมนต์แต่คอมเมนต์ เออ อืม ในเวลานี้นะ ใช่ ดู ดูสิ แม่ถังถุงเงินถุงทองไม่ใช่ถัง เออ ถุงเงินถุงทอง จัดไป จัดไป เออ ผักกาด เออ เออ ดู มันมังกรมาแล้ว นั่นน่ะมาอีกแล้วทุกคน เออ โอ้โห ดูนะ ดูนะ ไหลอ่ะ เออ ดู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 เมื่อกี้สิบมานะสิบมาช่องกลางนะเมื่อกี้ ช่องสามจากด้านหน้านะ โอ้โห ดูถุงเงินถุงทองทุกคน อืม มาแล้วก็ เออ จัดสักหน่อยนะ จัดสักหน่อย อย่าไปหยองมานะ ดู เออ ตืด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 เออจุกรู เออกระดกลิ้นไม่ค่อยเป็นหรอก จัดไปจัดไป เออสี่สิบบาท เออ เฮ้ยโหทุกคนดูเคดิทำไมเคมันทำตัวงั้นนะ อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยนะ โจ๊กโจ๊กทุกคน หิวหิว เออ โหโอ้โห โอ้โหดูทุกคนดู เออบึมบึมเลยนะทุกคน เนี่ยดู ควันฉุยๆเลยทุกคนนะ อ่ะ เฮ้ย เป็นไปได้อะ เออดูนะ โถ โห โอ้โหดูนะ เออ ไหลอะไหลอะเออเขาไหลไหลเยอะหน่อย บอกเวลานี้ไม่ใช่เหรอ นี่จัดไปโอ้โหเต็มหน้ากระดานทุกคน เออ หนูนะหนูนะแหม ถูอะไรก็ฉุดไม่อยู่แล้วจังหวะเนี้ยเฮ้ยสิบโอ้โหจะสิบมีไหมชุดหนึ่งนะ เออ ดูทุกคน โอ้โหโอ้โหถุงเงินเฮ้ยกบ โอ้โหกบกบมาแค่นิดเดียวเออจัดไป จัดไป เยี่ยม จะได้ อ้อยร้อน เออ สวย เหลือสามอีกสามไม้นะทุกคน เออโอ้โหดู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 คิวเออ ตอนนี้วะทุกคนเออเจ๊เออ จัดไปจัดไปโอ้ยผักกาด ไอ้ผักกาดแกไม่มานะ ถ้าแกมาตัวหนึ่งนะโอ้โหมันแกสุดยอดไปละ เราจะไปถึงฝั่งฝันบ้างฝันนั้นอีก ดูซิมีอะไรบ้างไหมโอ้โหไม่มีเลย เออเออเอออ้าวอ้าวเราไปจัดไอ้นี่อะไรดีฟ่าทุกคน เราจะไปโอ้ยเจ็ดพันห้าอย่าไปหยองเออ ไปกลัวอะไรแล้วไปเพี้ยเพี้ยเพี้ยไปเออ ห้าอันเลยนะ จะไป โหยโหยโอ้โห ดูแล้วต้องเท่าไหร่นะทุกคน เออ เออสิบเอ็ดคูณสองอ่ะเออ นั่นเลยทำไปได้อ่ะ เป็นไปได้ไงเนี่ยโอ้โหดูสิบนะ แหมมีไหลเออจะบอกมีไหลต่อยาวนะโอ้โหเพลินเลยนะทุกคน สิบไม่มาอีกนะ อือหือเงินในแปะ เออ ไปดิเคเออ โหยคูณห้าไปเลยนะทุกคน อ่ะจะไปคูณเจ็ดไปแล้วเออ เรา แม่เราต้องมาหากำไรนะ เออ ดูสิเนี่ย ดูสิเนี่ยดูสิเนี่ยโหย โหสี่ร้อยสี่สิบสี่ สี่ร้อยสี่สิบมันสิบสี่หรือเปล่า เออ มีเปล่าสิบมาดิไม่มีโอ้โห มีคิวมาแทนเออ เออสิบมาแล้วโอ้โห โอ้โหเอาเรื่องนะทุกคน เอาเรื่องเออแม่ต้องมีไหลอีกนิดนึงนะเมื่อกี้ เหลือหกไม้แล้วทุกคน ห้าแล้วห้าแล้วเออมีป่ะไม่มี ไม้หน่อย ไม่มี ไม้หน่อย เออเจเออ เก้าสิบห้าบาทยังได้นะทุกคนยังได้อยู่ สามอันสุดท้าย เฮ้ย โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โหมาสิครับมาสิครับ ไม้สุดท้ายขอไหลยาวๆหน่อย โอ้โหเฉียดไปนะทุกคน เฉียดไปเฉียดไป เออเราก็ยังมาเข้าทุนอยู่นะ อย่างนี้อย่างนี้ล่ะ จะไป ลดเบ็ดหน่อย ละห้าสิบซื้อ เออเนี่ยเราเรามาดูในฝั่งนั้นเรามาซื้อเออมีแค่สี่อันเอง พุบพับพุบพับพงเพงเออ โหทุกคน ดูนะ ดู ดูมันทำ อ่าอย่างนี้ก็ต้องแบบ ไหลๆหน่อยละปะ ไม่ไหลไม่ได้ไหม เออจะไป ขอไหลๆหน่อยพวก เออสักนิดนึง คูณห้าไปเลยนะทุกคน โอ้โหโอ้โหเหลือสองไม้นะ อืมคิว เอ้ยเจมาแล้วเจเออ พร้อมกับ ผักกาดนะทุกคน ได้เพิ่มมาอีกอันหนึ่งนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยผมชอบ ชอบตรงนี้แหละเออ มาเลย ไปไปไปมีไหนไหมไม่มี เอ้ยสุดท้ายแล้วขอเหอะ เอาพวกไม่มีเลยอ่ะ เราก็อย่าไปกลัวแล้วทุกคน มา เรามาเล่น ทุนน้อยไงได้เยอะดีฝ่า จัดไป เอ้ยมีแค่สี่อันเองเอ้ยสี่อันก็น่าจะพอได้อยู่ เอ้ยโหโอ้โหโอ้โหโอ้โหบวกสามสามอันนะบวกสองอันหนึ่ง เออ สิบหกอันอะ เป็นไปได้อะ โอ้โหเน้นเน้นความสะใจอย่างเดียวละตอนนี้ จัดไปจัดไป จัดไปเออ สำหรับใครที่สนใจนะ ใต้คลิปใต้คลิปทิ้งลิงก์ไว้ให้ เออ มาดิโอ้โหเอ๊ วายแกไม่มาตรงเอช่องหน้าวะ เอ้ยโอ้โห โอ้โหโอ้โหไหวเอาไหวเอาเปล่าเนี่ย อือหือ ไม่มีเลยนะทุกคนเอ้ยเนี่ยเรามีแล้วเรามีแล้ว ก็สิบเอ้ยต้องไหลต่อป่ะเอ้ยเคเอ็งมาผิดทางว่ะ เอ็งมาผิดทางว่ะพวก โอ้โห ก็ก็ยังถือว่าพอได้อยู่นะ ยังอืม เออต้องอย่างนี้วะ ร้อยยี่สิบเลย เอออย่างไรก็แบบ ขาดทุนเยอะแล้วกันขอแบบกำไรนิดหน่อย นะ ไปดูสิบไปเออ ดูสิบไปทุกคน ไม่มีแล้วอ่ะ ไม่มีแล้วอ่ะ แต่เขาบอกช่วงเวลานี้ก็ได้ช่วงเวลานี้แหละ ต้องมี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 หน่อยต้องมีหน่อยเออ จะมาอีกแล้วเออจะมาอีกแล้วนี่ไงหนึ่งสปรินต์บวกหนึ่งสปรินต์นะ เฮ้ยเจเองมาผิดทางแล้วอ่ะ เองไม่ตามพวกมั้งวะ เองคิดจะลงมาฉายเดี่ยวอย่างเดียวเลยเหรอ มาเรากดไปอีกสัก เบ็ดร้อยหนึ่งไปเลย มา ห้าสิบรอบ เอ้ยเอาเอา เอาสักสามสิบแล้วกัน มาห้าสิบอะสามสิบ สามสิบฝ่าเออ เรามาดูผลของสามสิบก่อนดีกว่านะ สามสิบได้เท่าไหร่ อ่า ช่วงเวลานี้ก็ช่วงเวลานี้เซ่ เออ กดเทอร์โบด้วยแล้วกันนะ เพิ่มความเร็วเออ จะไป จะไป มีไหม สวย เอ้ยสิบโอ้โหสิบเองมาช้าไปหน่อย เอ้ยเอมพอได้อยู่ มาอีกไหมเออเจมาดิ มีคูณอีกเออจะไป สวย พอได้พอได้นะพอได้ นี่มันต้องอย่างนี้วะ สวยเออแต่ไปครึ่งหน้ากระดานเนี่ย โอ้โห โอ้โห เออตั้งแต่ไปสักแบบครึ่งหน้างั้นแหละ นี่ไป สวยเออนี่นี่จัดไปจัดไปครึ่งก่อน ไม่ต้องพูดเยอะเจ็บคอ ไปอีกอีกหน่อย เออ เอ้ย นี่นี่มันต้องอย่างนี้วะ โอ้โหถ้ามันมีตัวแบบลงไว้หน่อยนะเมื่อกี้ พึบพึบ พงเพลงพงเพลงจะไปจะไปพวกเพี้ยเออ เห็นไหม เออ เรามาเรามาจัดกันอีกสักห้าสิบมา เอ้ยไม่ใช่ดิ ไปเพิ่มเป็นทำไมล่ะเอาไปสองร้อยไปเลย จะมีสักห้าสิบ หรือสามสิบเดี๋ยวทุกคนสามสิบดีฝ่า สามสิบดีฝ่าสามสิบดีฝ่าเออ เออเออมันต้องอย่างนี้วะ ขอเออ เยอะหน่อยเอ้ยโอ้โหทุกคนดูดิ เป็นไปได้อ่ะเออทำได้ไงวะเนี่ย โอ้โห ไหลนะไหลนะมีไหลอยู่นะทุกคน เออแต่แต่ต้องรอเวลานิดนึงมันมีไหลอยู่แหละ เออ อย่างนี้วะ มันต้องอย่างนี้วะ สวย เยี่ยม ไป อีกเออ ขอขออีกนิดนึงไม่ได้เหรอ นี่ไปอีกหน่อยเออเออต้องอย่างนี้สามร้อยเลยอ่ะ อืม ดูนะ ไหลๆหน่อยไหลๆหน่อยเออ สิบมาไหมไม่มีสิบเลยเว้ย ขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อย นิดนึงอีกนิดนึง นิดนึงเออ นิดนึงนิดนึงจริงอ่ะ มีก็มีอีกก็มีอีกก็เออเออ เออเอาละ โอ้โหทุกคน ก็สำหรับ วันนี้ผมก็ ทะเลที่ฝากเนาะ มันมันก็มันก็ยังพอมีไหลบ้างเลยเหมือนมาก่อนผมมาก่อนเวลาแล้วแหละเออเหมือนว่าถ้ามาก่อนเวลามันก็จะแบบว่าประมาณนี้ละมั้ง แต่มันก็ยังพอมีไหลอยู่นะ สำหรับวันนี้ ผมขอลาไปก่อนแล้วกันเออใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกด กดกระดิ่งกดติดตามเออ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะ วันนี้จักรพงษ์ลาไปก่อนทุกคน อืม หิวข้าวเลยหิวข้าว บ๊ายบาย